เอาเรื่องด่านน้องสรุปท่านผู้ชมอีกสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
เอาเป็นว่าชัดเจนแล้วนะ ว่ากรณีที่เราขอ ประสานงานเรื่องกรณีที่มีรถบรรทุกตกค้างที่ลงทะเบียนไว้กับศุลกากรแล้วอ่ะ
ค่ะ
เฉพาะก่อนวันที่เท่าไหร่ระบุด้วยนั้นน่ะ
ก่อนวันที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
เอ้ย ยี่สิบห้า มิถุนาค่ะ
เออก็แปลว่าลงทะเบียนแล้วก็ไอ้ที่มันค้างอ่ะก็ ให้เข้าไปออกมาใช้จบถูกไหม
ใช่
ขอแค่นี้
ค่ะ
สามด่าน
สามด่านที่สระแก้วทั้งหมด
ในจังหวัดสระแก้ว ปรากฏฮุนมาเนตนายกกัมพูชาเล่นใหญ่ ในทำบอกว่าได้รับการประสานจากฝั่งไทยว่าจะขอเปิดด่าน
อืม
เออแล้ว
ค่ะ แล้วก็เลยบอกว่ากัมพูชาไม่ได้เป็นคนปิดด่านนะ เข้าใจถึงความยากลำบากของฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชาเลย แต่เป็นเพราะฝ่ายไทยนะปิดตามอำเภอใจ จริงๆการแก้ปัญหาการปิดพรมแดนเป็นเรื่องง่ายมากเลย ไทยก็แค่เปิดก่อนเท่านั้นแหละ แล้วเดี๋ยวกัมพูชาก็จะเปิดตาม ห้า ชั่วโมงหลังจากนั้น
อ่ะเราไม่ได้จะเปิดก็คือเอาที่มันตกค้างจะให้มันจบ
ใช่ค่ะ คือในหนังสือของกองกำลังบูรพา
ให้มันจบแค่นี้
ใช่มันก็ชัด
คือวันนั้นเนี่ยนายกไปประชุมกับผู้ประกอบการไง
วันที่ ยี่สิบหก ท่านนายกไปที่สระแก้วใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ผู้ประกอบการเอกชนเขามาร้อง ท่านนายกก็เลยอ่ะผ่อนผันให้รถขนส่งสินค้าไทยที่ตกค้างอยู่อะค่ะ
อืม
ที่ได้ลงเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ของกรมศุลกากรแล้วก่อนวันที่ ยี่สิบห้า น่ะ
อืม
ให้สามารถข้ามไปยังกัมพูชาแล้วก็กลับเข้ามาในราชอาณาจักรไทยได้
อืม
ก็ผ่านสามด่านก็กำหนดเวลาแล้วก็กำหนดจำนวนคันเรียบร้อยเลย แต่ปรากฏว่าสมเด็จฮุนมาเนตนายกกัมพูชาก็เอาไปอ้างอิงว่าเนี่ยไทยน่ะ
อืม ไทยขอเปิดด่าน
มาขอเปิดด่านมาขอผ่อนผันเรื่องการปิดด่านเปิดด่านก็เลยยืนยันประมาณว่ากัมพูชาไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มปิดก่อนเลย ไทยนั่นแหละปิดตามอำเภอใจและถ้าไทยยอมเปิดด่านเมื่อไหร่เราก็ต้องให้หลักประกันด้วยนะว่าจะไม่เปิดปิดด่านตามอำเภอใจอีกเดี๋ยวกัมพูชาจะเปิดให้
เออ
ภายในห้าชั่วโมงหลังจากไทยเปิด
แล้ว
ทีนี้ ผู้ลูกว่าอย่างนี้ผู้พ่อก็สนับสนุนเลยอะค่ะใน สิบเอ็ด โพสต์ของสมเด็จฮุนเซนเมื่อวานน่ะก็คือสนับสนุนลูกชายว่าประเทศไทยเนี่ยมาขอเปิดด่านจริงๆเลยทำให้ที่สุดนะคะคุณผู้ชมทางกองทัพบกก็ต้องชี้แจงรายละเอียดอย่างที่ได้บอกไปนั่นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเฉพาะส่วนที่มีการลงทะเบียนเอาไว้ในระบบคอมพิวเตอร์ของกรมศุลกากรก่อนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนาก็ยืนยันแบบนี้ค่ะโฆษกกองทัพบกก็ชี้แจงนะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องของการปิดเปิดด่านอย่างที่เขาเข้าใจมันแค่เป็นกรณีที่ตกค้างแล้วเราขอผ่อนผันให้แต่ที่สุดเมื่อเขาไม่เปิดให้ กองกำลังบูรพาของเราก็เลยออกประกาศยกเลิกคำสั่งนี้ซะแล้วก็ยกเลิกอีกคำสั่งหนึ่งด้วยก็คือเท่ากับว่ายกเลิกสองคำสั่งคำสั่งแรกก็คือผ่อนผันใช่ไหมคะเรื่องของรถขนส่งกับอีกคำสั่งหนึ่งที่ยกเลิกไปก็คือผ่อนผันให้ผู้ถือหนังสือผ่านแดน Border Pass อยู่ในราชอาณาจักรกรณีคนต่างด้าวซึ่งได้รับอนุญาตให้เข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยเป็นผู้ถือหนังสือผ่านแดน Border Pass ประเภททั่วไปที่ได้รับอนุญาตครั้งละเจ็ดวันแล้วก็ประเภทแรงงานต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตให้ทำงานชั่วคราวในราชอาณาจักรไทยโดยได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรครั้งละไม่เกินสิบห้าวันล่าสุดเมื่อเย็นเมื่อวานนี้ค่ะก็คือกองกำลังบูรพาได้แจ้งยกเลิกคำสั่งทั้งสองฉบับที่ว่านี้แล้ว อืม นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเรื่องมันก็เป็นแบบนี้ ข้อเท็จจริงมันคือแบบนี้เมื่อวานบรรยากาศหน้าด่านผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกที่อรัญญประเทศสระแก้วอะค่ะก่อนจะมีคำสั่ง ยกเลิกประกาศออกมาเนี่ยจริงๆทหารพรานที่หนึ่งสองศูนย์หนึ่งเนี่ยจัดกำลังเตรียมความพร้อมแล้วนะคะจะตรวจคัดกรองเอกสารคนไทยที่จะเดินทางข้ามแดนไปที่กัมพูชาตำรวจโรงพักคลองลึกก็มาจัดระเบียบเรื่องการจราจรวางแผงเหล็กวางกรวยยางวางป้ายเตือนเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคาดเลยว่าเดี๋ยวคนไทยคนกัมพูชาจะเดินทางข้ามแดนจำนวนมากเลยหลังจากที่มีคำสั่งที่ว่านี้แต่ล่าสุดก็อย่างที่บอกไปมีคำสั่งยกเลิกการผ่อนผันไปแล้วนะคะ อืมส่วนฝั่งกัมพูชาก็เป็นไปตามที่นายกเขาโพสต์นั่นแหละค่ะ ส่งหนังสืออย่างเป็นทางการเป็นภาษากัมพูชามาที่ฝ่ายไทยบอกจะยังไม่มีการเปิดด่านจนกว่าไทยจะเปิดด่านทั้งหมดให้เป็นปกติเหมือนช่วงก่อนวันที่เจ็ดมิถุนายนเนื่องจากที่ผ่านมาไทยปิดด่านเองฝ่ายเดียวไม่ได้แจ้งกับทางกัมพูชาดังนั้นถ้าต้องการจะให้เปิดด่านเพียงแค่ฝ่ายไทยเปิดด่านทั้งหมดเองเลยไม่ต้องแจ้งกัมพูชาก็ได้กัมพูชาก็จะเปิดด่านทั้งหมดตามภายในห้าชั่วโมง นี่เขาว่าอย่างนั้นซึ่งจริงๆเราอะไม่ได้ขอเปิดด่านอย่างนั้นนะคะเราแค่ขอ ที่มันตกค้างอยู่อะขอเปิดตรงนั้นซึ่งเขาไม่ให้เขาบอกถ้าจะเปิดเปิดเองเลยก็เธอปิดก่อนเธอก็เปิดเองแล้วเดี๋ยวฉันเปิดตามในห้าชั่วโมง อืม
อ้าว